โอเค ในวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของ Public Archive นะครับ ซึ่ง Public Archive เองเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกเก็บไว้โดยแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ซึ่งตัวของข้อมูลที่เก็บไว้ที่ว่าเนี่ยมันก็คือเป็นการเก็บข้อมูลย้อนหลังนะครับก็อาจจะเก็บไปหลายปีย้อนหลังเป็น สิบ ปีย้อนหลังก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็มีบริการที่ให้บริการ ลักษณะของการเก็บข้อมูลแล้วเราสามารถเข้าเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีตัวของ Wayback Machine โอ ที เอ็กซ์ Alien Vault ยู อาร์ แอล Scan หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งเอ่อถ้าบอกตามตรงก็คือเรื่องของตัวข้อมูลที่เก็บไว้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเป็นข้อมูลเก่านะครับ อย่างที่แจ้งไว้ แต่ไอ้ข้อมูลเก่าที่ว่าเนี่ยถ้าข้อมูลเก่าเหล่านั้นเนี่ยมันยังคงใช้งานอยู่ แม้ว่ามันจะถูก remove จากตัวของหน้าเว็บไปแล้ว มันก็อาจจะถูกใช้ในการโจมตีได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นในส่วนของ Public Archive เองอ่ะถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็น part หนึ่งของเรื่องของ Information Gathering คือการหาข้อมูลของเครื่องเป้าหมายก่อนที่เราจะทำการโจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของ Public Archive นะครับ อย่างที่แจ้งว่ามันจะมี web service หลายๆตัวที่เป็น Public เลยนะครับ สามารถเข้าถึงได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ อีกทั้งยังมีเรื่องของการเปิด เอ พี ไอ ให้ใช้งานได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Wayback Machine นะครับตัวของ Common Crawl นะครับ Alien Vault ยู อาร์ แอล Scan Virus Total และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งอย่างที่แจ้งไปแล้วว่าลักษณะของการทำงานเนี่ยมันมีลักษณะของ เอ พี ไอ ด้วยก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อเอ่อเป็นลักษณะของ เอ พี ไอ ในการ ค้นหาข้อมูลได้นะครับ ดังนั้นมันก็มีการพัฒนาตัวของแอปพลิเคชันมามากมายหลายๆตัวครับ ที่ใช้ในการทำเรื่องของตัวเอ่อ scraper tool นะครับก็คือหรือก็คือการกวาด Data มานะครับ ซึ่งก็จะมีอย่างเช่นตัวของ Wayback ยู อาร์ แอล นะครับ มี Goal Goal Plus หรือ Waymore นะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ อ่ะอย่างเนี้ยในในที่นี้ผมยกตัวอย่างนะครับ คือผมใช้เรื่องของตัว subdomain enumeration นะครับ ผมก็เอาตัวของที่เป็น Wayback ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็มาทำการ search หาข้อมูลนะครับของตัว Hotstar นะครับ ซึ่งก็คือตัวของ Disney Plus Hotstar นั่นแหละ เพื่อจะหาว่า subdomain ที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะไม่เคยคุ้นชินเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ก็จะเห็นบางส่วนตามภาพนะครับ ซึ่งอย่างที่แจ้งไปใน subdomain บางส่วนอาจจะถูกใช้งานอยู่ปัจจุบัน หรืออาจจะถูกยกเลิกใช้งานไปแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่แจ้งครับ ถ้าข้อมูลเหล่านั้นหรือว่าตัวของโดเมนเหล่านั้น หรือ sensitive information เหล่านั้น ถูกถูก snapshot ไว้ถูกเก็บข้อมูลไว้ แล้วแม้ว่าเราจะเอาออกจากเว็บไปแล้วออกจากอินเทอร์เน็ตไปแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ถูกยกเลิกการใช้งานมันไป มันก็มีความเป็นไปได้ที่นำจะนำมาใช้ในการโจมตี อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดีหรือว่าข้อที่เป็นปัจจัยหลักอีกอันหนึ่งคือ ของตัว Public Archive นะครับ ว่าทำไมตัวของทางฝั่ง Bug Bounty Hunter ต่างๆ ถึง มีการพยายามหาข้อมูลจากตัวของ Public Archive ด้วย เพื่อจะเอาตัวของข้อมูลที่มีประโยชน์เหล่านั้นแหละ มาทำการหาช่องโหว่หาบั๊กของตัวเว็บไซต์เป้าหมายนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่เห็นคือมันก็จะมีหลากหลายนะครับที่ที่ใช้ในการ ค้นหาข้อมูลได้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างตัวที่น่าจะได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ก็คือตัวของ archive dot org หรือ web dot archive dot org นะครับ อย่างยกยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมใส่เป็น w w w dot facebook dot com นะครับ ตัวของ w w w dot facebook dot com เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยครับ มันก็จะมี snapshot มากมายครับ ประมาณ หกพัน เอ่อ หกล้านกว่าครั้งนะครับ ถ้าสมมติเราไปดูในช่วงปี สองพันสาม เนี่ย ตัวของ facebook dot com เนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำนะครับ ในช่วงของปี สองพัน สองพันสอง สองพันสาม อย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่เราเข้าตัวของเว็บไซต์ไปเนี่ย เดี๋ยวจะมีตัวของ snapshot ให้ดูนะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่าตัวของเว็บไซต์ในช่วงปี สองพันสาม มันยังไม่ใช่เป็น facebook dot com จริงๆ อยู่เลยนะครับ มันยังเป็นลักษณะของเอ่อตัวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า about face อยู่เลยนะครับ ถ้าสมมุติผมเลื่อนขึ้นมาหน่อยในช่วงสัก ปีเอ่อเดี๋ยวผมขอ ขอกลับ มาที่ ตัวของเอ่อหน้าแรกก่อน แล้วก็ search แล้วไปสักปี สองพันเจ็ด แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นสักปี สองพันเจ็ด เนี่ย ถ้าเราดูข้อมูลของปี สองพันเจ็ด นะครับ อ่ะ อันนี้คือหน้าตาของปี สองพันเจ็ด นะครับ จะเห็นว่าตัวของหน้าตาของปี สองพันเจ็ด ก็จะไม่เหมือนปัจจุบันเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้งานตัวของ Wayback Machine นะครับในการดูข้อมูล ทีนี้ถ้าเราไปดูที่ส่วนของ ผมให้ตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ สมมติผมเราไปที่ตัวของการดาวน์โหลด วี เอ็ม อ่า Windows สิบ นะครับ คือถ้าผมต้องการจะดาวน์โหลด Windows สิบ เนี่ย ถ้าสมมุติตอนนี้ผมไปที่ตัวของ Windows อ่า Microsoft เองนะครับ จะบอกว่า Microsoft เนี่ย ไม่เปิดให้บริการแล้วนะครับ ในการดาวน์โหลดไฟล์ ตั้งแต่ช่วงประมาณ ยี่สิบสาม October ปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ ผมก็เลยงั้นผมลองใช้ตัวของ Wayback Machine หน่อยละกัน ว่าถ้าผมจะดาวน์โหลดแล้วในช่วงของปีสัก let's say ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าน่าจะอยากดาวน์โหลด Windows สิบ นะครับ ผมจะขอดูของ ช่วงนั้น ว่า ตัวของลิงก์ดาวน์โหลดยังมีอยู่ไหมนะครับ ซึ่งอ่าอันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเค อ่ะอันนี้คือตัวของหน้าที่เขามีการ snapshot ไว้รวมถึงเรื่องของลิงก์ที่อยู่ภายในตัวของหน้าเพจที่ถูก snapshot ไปด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าผมกดที่ตัวนี้นะครับ มันก็คือการกดลิงก์ตัวที่เป็นดาวน์โหลดของเก่า ซึ่งอันนี้คือลิงก์ที่ใช้ในการดาวน์โหลดนะครับ ถ้า เอ่อเราทำการไปกดเนี่ย เราจะเห็นว่าเรายังสามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้อยู่ แม้ว่าตัวของไฟล์นั้นถูก remove ออกไปแล้วเองก็ตามนะครับ จากตัวของหน้าปัจจุบันย้ำนะ จากตัวของหน้าปัจจุบันเนี่ย มันจะให้ดาวน์โหลดตัวของ Windows สิบเอ็ด แล้ว และที่ณวันที่ผมได้อัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ย ก็คือวันที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวของ Microsoft ปิดการให้ดาวน์โหลดตัวของ Virtual Machine ไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวของ Wayback นะครับ Wayback Machine เรายังคงสามารถที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์ของ Windows สิบ ได้อีกด้วยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้งาน Wayback Machine ที่ทำให้เราสามารถหาไฟล์ที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเข้ามาติดตามแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ